สวัสดีค่ะ มื้อนี้ผู้ข้านาตาลีมา จักมางานหยังพี่น้องมาพ้อเขามาเห็นนะคะมาถ่ายเลยนางมาซื้อของพี่น้องก็มาเห็นก็เลยสิเลาะเลยค่ะไปเลาะเบิ่งพี่น้องจักเขาเจ้ามีงานหยังเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ปิ้งไก่สิเบิดแล้วบ่ โอ๊ย แม่ค้าก็ใจดีดี จ้า ปิ้งไก่บ้านใดบ้านดอนหวายบ่ โดยพ่อจังหวัดแซ่บท่าแหน่เด้อปิ้งไก่เอ้ย <laughs> ไปเลาะก่อนจักบาท
พ่อบ่แม่นลำไย
จักเขาเจ้างานหยังพี่น้องเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง นางก็มาผู้เดียวชายเดี่ยวค่ะ ฟ้าวเมือฟ้าวมาเนาะค่ะเนาะ ที่จริงก็บ่อยากมาดอกพี่น้องมันเปื้อนมันเปอะเพราะนางบ่มักเปื้อนค่ะเพราะนางเป็นคนไฮโซนางขี้คร้านย่างนางบ่มักมันเปื้อนเนาะค่ะเนาะบ้านนางมันบ่เปื้อนคือจั่งซี้ค่ะ เลาะเลยค่ะ เขาเจ้าว่าอั่นมีงานบุญช่วงเฮือพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งเลยค่ะ เข้าทางนี้ก่อนออกทางนั้นเนาะค่ะเนาะ เลิศค่ะ นางก็มาคนเดียวเนาะพี่น้อง สายเดี่ยวค่ะ สายเดี่ยวสายเปย์ค่ะแล้วก็พาวเมือพาวมาเนาะพี่น้องเพราะนางก็มาผู้เดียวนางก็ย้านคือกันค่ะ จักเขาเจ้ามีงานหยังพี่น้องเนาะลองไปถามเขาเจ้าลองเบิ่ง แต่ว่านางก็สิบ่กล้าถามเนาะค่ะเนาะประมาณว่าจั่งซั้น โอ๊ยลืมผ้าปิดปากค่ะ กินลมชมวิวยามแลงเนาะค่ะเนาะประมาณจั่งซั้น อ๋อ สบายดีค่ะ
จ้ามะพร้าวสดมะพร้าวปั่นอยู่นี่เด้อ
ข้าวปั้นบ่
ไอศกรีมก็มีเด้อมื้อนี้
จ้าเดี๋ยวออกมาซอยจ้า
จ้า
แม่นเคยกินนำอยู่บ่
เฮ้ยเจ้าเก่าขาประจำ
อ๋อธาตุโพนแซ่บใด
แม่นต้นเพิงนั่นแหละ
จ้าๆ อันนี้เคยกินพี่น้องแซ่บๆพี่น้องถ้าว่าไผอยากก็เพิ่นร้านเพิ่นอยู่ธาตุโพนบ่
โดย
ธาตุโพนพี่น้องไปแวะเด้อถ้าพี่น้องทางฝั่งไทยมากราบพระธาตุโพนก็ไปแวะเพิ่นก็ได้พี่น้อง
งานต้นเพิง
เพิ่น ร้านต้นผึ้งค่ะเพิ่นนาตาลีก็เคยกินแล้วแซ่บๆพี่น้อง กลมกรอบค่ะได้มาซื้อนำเพิ่นค่ะอันนี้งานหยังน้อนางบ่รู้
งานทรงเฮือบ้านท่าด่าน
โอ้งานช่วงเฮือนางว่างานบุญ งานบุญช่วงเฮือเนาะค่ะ ไปหลอกเขาเลยค่ะพี่น้อง
ยึดสับ เต้า เต้า เต้า
เลาะเลยค่ะ นางก็มาสายเดี่ยวเนาะพี่น้อง ที่จริงก็บ่อยากมาดอกค่ะ เพราะว่า จักจั่งใดแหละ มานำคลิปนำ LINE นางนี่แหละค่ะ มานำคลิปนำเบอร์นางนี่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเลาะลงทางแม่น้ำเนาะพี่น้อง อุ๊ยเป็นตาแซ่บเด้อปลาหมึกพี่น้อง
เลยสิเบิด
สบายดีเป็นตาแซ่บแท้น้อยนะ โอ๊ยเสียงเพลงนางบ่มักเสียงเพลง
บ้านน้ำมัน เต็มปาก ทอดไว้แต่ลูกชาย
คือเห็น
มาสั่งให้แม่ไปซื้ออาหารอยู่ร้าน
เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง พากินลมชมวิวยามแลงเนาะค่ะเนาะ มาผู้เดียวนางก็บ่จักทางเลาะคือกันค่ะ เลาะไปเรื่อยๆเนาะค่ะ โอ๊ยอันนี้วงหยังพี่น้อง อ๋อ อันนี้วงเขาเจ้าวงดนตรีเด้อค่ะพี่น้อง บ่เกี่ยวกับเราไปเลย มีเสียงเพลงจักหน่อยเด้อพี่น้องขออนุญาตบัดคำ ไปลงแม่น้ำโขงพู้นแหละ ไอ้แม่น้ำโขงเนาะค่ะเนาะ กินลมชมวิวยามแลงพี่น้องเพิ่นว่ามีงานบุญช่วงเฮือพี่น้อง แต่เราก็มาบ่ทันดอกเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีแต่ผู้ชายค่ะมีแต่ผู้บ่าว บ่สนดอกค่ะ เมือค่ำแล้วพี่น้อง กินลมชมวิวยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ นางมาผู้เดียวมื้อนี้สายเดี่ยวค่ะ เลาะผิดเลาะถูกขออนุญาตบัดคำเด้อพี่น้องจักสิไปทางใดทางยา
ปิ้ง ปิ้งพี่ปิ้ง
อ๋อ ปิ้งปลาคนเราเองบ่นี่นะ
คนเฮาเองมื่นมานั่งกินเบียร์เด้อพาผู้บ่าวมานั่งกินเบียร์เด้อ
บ่ โตเท่าใดปลาน่ะ
อันนี้นะวะ
จ้า
อันนี้45,000
อ๋อก็พอกินอยู่ได้
พอกินไหน
พอกินพอกินพอป่นพอแจ่ว แต่นางมาผู้เดียวนางก็สิฟ้าวไปฟ้าวมา
กินแต่กล่องเฮ้ยผู้งามกินแต่กล่อง
<chuckles>
ตัวจะเอาตัวใด
ปิ้งไก่ก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ อันนี้แม่ค้าพี่น้อง
เอ้ยปาดให้พักนะปาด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 พักกระลาม
เอาตัวใด
แม่ค้าก็เป็นคนงามจ้ะ
นั่น
ขายดีบ่จ้า
ไอ้จ้า
อ๋อขายดีค่ะ ไปก่อนเด้อจ้านางค่ำแล้ว เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องตามภาษาของนางค่ะเพราะว่าค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะฟ้าวไปฟ้าวมาค่ะ เพราะนางก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงเนาะค่ะเนาะบ่ต้องค่ำบ่ต้องมืดย้านเนาะค่ะเนาะย้านเสียบริสุทธิ์ผุดผ่องค่ะ เพราะนางก็เป็นชาวซ่าชาวลือพี่น้องย้านผู้ชายปล้ำค่ะฟ้าวไปฟ้าวมาฟ้าวเมือเนาะค่ะเนาะประมาณว่าจั่งซั้นค่ะ แต่ก็ว่ามีเสียงเพลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แต่จากหัว เว้าแล้วก็บ่ได้จากหัวเนาะค่ะจะได้ขออนุญาตบัดคำเด้อพี่น้อง เว้าไปแหละพี่น้องคันบ่เว้าก็บ่ได้หัวคันบ่เอาผัวก็บ่ได้ลูกเนาะค่ะเนาะประมาณว่าจั่งซั้นเนาะค่ะคันบ่ตบหัวก็บ่ได้อาบน้ำค่ะ มีเสียงเพลงเนาะค่ะเนาะ ไปย่างมาลองเบิ่งมีเสียงเพลงหยังค่ะ โอ๊ยเสียงเพลงอันนี้พี่น้อง
ซื้อพัดบ่ยาย
กระโตกใหญ่พี่น้อง โอ๊ย กินลมชมวิวยามแลงพี่น้อง ขออนุญาตบัดค่ำเด้อนางง้อยอยู่แม่น้ำคองแม่น้ำโขงค่ะมีเสียงเพลงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะขออนุญาตบัดค่ำพี่น้อง นางก็มาผู้เดียวพี่น้องสายเดี่ยวค่ะ โอเคนางก็สิกลับแล้วค่ะเพราะนางมาคนเดียวพี่น้องบ่อยู่ค่ำบ่อยู่มืดเนาะค่ะเนาะ กลับเมือแล้วค่ะ กลับลาวต่าวคืนเนาะค่ะเนาะประมาณว่าจั่งซั้นพี่น้อง เลาะฟ้าวเลาะรวบๆไปเนาะค่ะเนาะเลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆค่ะ พอนางก็มาฟ้าวโอ๊ยต้นไม้คือใหญ่พี่น้องตาเบิ่ง มาผู้เดียวเนาะพี่น้อง นางก็ได้ สายเดี่ยวค่ะ ก็มีคนมาท้วงนาตาลีว่าคือเว้าไวแท้ว่าจั่งซั้น อ้าวจักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเว้าไวก็เว้าเว้าไว <laughs> เว้าไวก็ ท้วง บ่เว้าก็บ่ท้วงจักสิฟังความใดเนาะค่ะเนาะประมาณว่าจั่งซั้น เขาเจ้าว่าคือเว้าไวแท้ที่ฮ้านต่อหน้าน่ะท้วงนาตาลีว่าเว้าไว ก็ช่างเขาเนาะพี่น้อง เว้าเขาเว้าก็ดีแล้วก็ช่างเพิ่นเขาเว้าเราก็ดีแล้วบ่เป็นหยังดอกค่ะ จั่งใดก็ นางก็สิกลับลาวต่อคืนเนาะพี่น้องเลาะไปเลาะมาก็ได้ส่ำนี้พี่น้องอัน งานน้อยเกี่ยวมาคือเก่าค่ะพี่น้องเกี่ยวไปเกี่ยวมาก็คือเก่า อันนี้ ทางเข้างานเพิ่นพี่น้อง เบิ่งสิมาอั่น เลาะเบิ่งจักหน่อยอีกก่อน อ๋อ ภาพยามแลงค่ะ เอาล่ะค่ะพี่น้องจั่งใดก็ฝากไลก์ฝากแชร์ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามเด้อพี่น้องกดไว้ในอ้อมกอดอ้อมจิตอ้อมใจนางอัน พี่น้องนี่ค่ะ ผิดพลาดในขออนุญาตบัดคำเด้อพี่น้อง นาตาลีเว้าหยังไปก็ขออนุญาตบัดคำพี่น้องผิดอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ก็สิมีเสียงตู้ดังจั่งนั้นบ่ครับเพิ่นกำลัง อิหยังซ่อมตู้เพิ่นอยู่ หากนางบ่สนดอกพี่น้องนำเสียงตู้เสียงเพลงเสียงลำน่ะนางบ่สนล่ะค่ะมีแต่นางสิเมือเนาะค่ะเนาะกับเหล้าเต้าคืน กับเหล้าเต้าคืนเมือ
เอาเข้าไปเป็นเพศนั่น
อ๋อเคยเห็นอยู่
ก็เห็นกันแล้วเอาอย่างท่วงเจ้าแต่ตอนเจ้าย่างมา
<chuckles> ขอโทษเด้อนางก็ได้นางว่า เพิ่น
คุยกับไผผู้บ่าวบ่
คุยกับผู้บ่าว
ติดต่อให้หน่อยก็
<chuckles>
เบายอกเบายอกอย่าหันกล้องมาพี่ได้ล่ะ
ขายดี บ่หันดอกขายดีอยู่บ่
ของเฮียนะ
อันนี้น่ะ
ได้ขายอยู่
อ๋อของเจ้าน่ะบ่โดย
บ่แม่นของเฮา
จะมาทางใดจะมาเลาะ
พาลูกมาล่อลิ้น
อ๋อ
เฮาว่าเว้าบ่พลาดเลยได้กับ
งานหยังไทยนะ งานช่วงเฮือ อืมๆ
เถียงกันปอกแป๊กปอกแป๊กไม่ยาก
โอเคกลับก่อนกลับก่อนเด้อจ้า
เข้ากับพาเดียวกัน
50,000 กีบ
แนวมัน
แม่นซะบ่อันเก้ายางน่ะ
แม่นแม่นไปแม่นเด้อ
5,000 กีบพี่น้อง มาเที่ยวได้นี่แหละ
อันนี้10อันนี้ก็10
10,000บ่
เลย10
อันนี้เด้อซั้นนะ
อันนี้ก็10ตัวนี้15
อันนี้10,000บ่ไกลไกลหยังไกลพาดกัน
ใกล้บ้านเฮาเอง
บ้านเราเอง ซื้อช่วยเพิ่นก่อนพี่น้องนางก็มาพากรถนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไป
ซอยนี้ซอยนี้เจ็ดโดด
ประมาณ 10นาทีแล้วก็มานะคะ ฝากเบิ่งฝากชมคือสิแซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่จ๊ะ
แซ่บแม่ค้าก็ยัง
<chuckles>
<laughs> เบิ่งแม่ค้าก็ฮู้แล้ว
เนาะเบิ่งแม่ค้าก็รู้ว่าซั่นซะ
บ่ต้องแซ่บ
โอเคค่ะ เบิ่งจ่ายเงินเพิ่นก่อนเงินก็ใส่กระเป๋าค่ะย้านฝนรำค่ะพี่น้อง
อันนี้บ่
เอาเออตอนนั้นแหละ10,000แล้ววะ
โดยแม่
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเงินนางใส่กระเป๋าค่ะ
เออกันน้ำ
อัน เป็นเงินบาทเท่าใด
เงินบาท30 บาท
30 บาท เอาเงิน
มันกีบนะ
ตัด
โอ้โห
5,000พี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใจใจ
<chuckles> ใส่เพิ่นติดตามช่องให้ก่อนพี่น้อง
เลย เดี๋ยว
จ้าจะได้ก็ฝากไลก์ฝากแชร์ฝากเบิ่งฝากชมเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดกระดิ่งกดบักกะโหลกให้นางเนาะพี่น้องซับหัวจังไคให้นางหน่อยค่ะ